สวัสดีค่ะ วันนี้ REMAX Thailand สาขาภูเก็ตนะคะ จะมารีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวสายชาร์จนะคะ รุ่น RC ศูนย์ ห้า สี่ เอ นะคะสำหรับสายชาร์จรุ่นนี้นะคะ กล่องของเขาจะเป็นกล่องเหล็กแบบนี้นะคะ ของ REMAX แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องมีสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้เท่านั้นนะคะ ด้านในของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับสายชาร์จตัวนี้นะคะ หัวก็จะเป็นหัวแบบ Type C นะคะ เป็นหัว Type C ยู เอส บี แบบนี้นะคะ ยู เอส บี สามารถชาร์จได้ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ ยู เอส บี จะเป็นแบบแนวนอนนะคะ นี่นะ ดีไซน์ของสายชาร์จนะคะ สายจะเป็นสายแบบกลมนะคะ หุ้มด้วยซิลิโคนนะคะ แบบนิ่มๆนะคะ ดูแข็งแรงแล้วก็ดูสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จให้ดูนะคะ นี่นะคะ ยู เอส บี เนี่ยคือสามารถเสียบได้ทั้งสองด้านนะคะ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วเขาก็จะอยู่แนวประมาณนี้นะคะ สำหรับสายชาร์จรุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับการปล่อยกระแสไฟได้ สองจุดหนึ่ง เอ นะคะ ความยาว หนึ่ง เมตรนะคะ สามารถนำไปรีชาร์จกับอุปกรณ์ที่รองรับการรีชาร์จแบบ Type C ได้นะคะ อย่างเช่น power bank รุ่นนี้นะคะ หรือว่ามือถือ หรือว่าเป็นหูฟังบางรุ่นนะคะ ที่รองรับการชาร์จแบบ Type C ได้นะคะ ก็คือนำไปรีชาร์จได้นะคะ นี่นะคะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีจาก REMAX Thailand นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้าตัวอื่นของทางเรานะคะ สามารถเข้ามากดติดตามได้ที่ REMAX Thailand PHUKET นะคะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามสินค้าได้ที่ แอท ไซน์ REMAX PHUKET นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการรีวิวสินค้าตัวอื่นของทางเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ